สมุนไพรหนอนตายหยาก เป็นพืชล้มลุกอายุหลายปี ลำต้นตั้งตรงสูงประมาณ 20-40 เซนติเมตร แตกกิ่งก้านจำนวนมาก รากอยู่เป็นกลุ่มเป็นพวงคล้ายนิ้วมือสีเหลืองอ่อน อวบน้ำ มีรากใต้ดินจำนวนมาก รากยาวได้ถึง 10-30 เซนติเมตร มีใบเดี่ยวเรียงแบบสลับเป็นรูปหัวใจคล้ายใบพลู ก้านใบยาว เส้นใบมีหลายเส้นแตกออกแนวขนานกับขอบใบ จำนวนเส้นใบแล้วแต่ชนิดของพันธุ์ สมุนไพรหนอนตายหยาก พบในบริเวณเอเชียตะวันออก เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และทางเหนือของออสเตรเลีย นอกจากนี้ยังพบกระจายอยู่ตามประเทศต่างๆ เช่น ญี่ปุ่น จีน ฮอลแลนด์ ฟิลิปปินส์ สำหรับประเทศไทย พบหนอนตายหยากพืชสกุลนี้ในพื้นที่ภาคต่างๆของประเทศไทย โดยพบมากบริเวณป่าดิบชื้น ป่าผลัดใบ และป่าไผ่ สมุนไพรหนอนตายหยาก เป็นชื่อเรียกของพืชในกลุ่มที่มีฤทธิ์ทางยา และมักใช้ในการกำจัดแมลงหรือพยาธิ พบว่ามีหลายชนิดในประเทศไทยและทั่วโลก สมุนไพรหนอนตายหยากอยู่ในวงศ์อโปซินาซี และอะแคนทานาซี ชนิดของหนอนตายหยากที่พบได้ทั่วไปในประเทศไทย มีอยู่หลักๆ 4 ชนิด 1. หนอนตายหยากรากขาว 2. หนอนตายหยากรากดำ 3. หนอนตายหยากแดง 4. หนอนตายหยากใบกว้าง สรรพคุณของหนอนตายหยาก หนอนตายหยากเป็นสมุนไพรมีฤทธิ์ทางยานิยมใช้ในวงการแพทย์แผนโบราณและพื้นบ้าน โดยมีฤทธิ์สำคัญที่รักษาโรคและกำจัดศัตรูพืช สรรพคุณของหนอนตายหยากแต่ละชนิดอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ แต่โดยรวมสามารถสรุปได้ดังนี้ครับ 1. ฤทธิ์กำจัดแมลงและพยาธิ มีสารออกฤทธิ์ที่เป็นพิษต่อแมลงศัตรูพืชและพยาธิภายในร่างกาย ใช้กำจัดเหา ไร หมัด และพยาธิในสัตว์เลี้ยง นิยมใช้เป็นสารสกัดธรรมชาติในการทำยาฆ่าแมลง 2. ฤทธิ์ทางยาและสมุนไพร บำรุงปอดและแก้ไอ ใช้รักษาโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ เช่น หืด ไอเรื้อรัง และขับเสมหะ ช่วยขับพยาธิ นิยมใช้รากหรือเถาต้มดื่มเพื่อฆ่าพยาธิในลำไส้ แก้อาการปวดเมื่อย ใช้เป็นยานวดหรือทาภายนอก ช่วยลดอาการปวดข้อปวดหลัง ช่วยรักษาแผล มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ลดการอักเสบของแผลสดและแผลติดเชื้อ แก้พิษงู แมลงกัดต่อย ใช้รากหรือเถาตำพอบริเวณที่ถูกกัดและลดอาการบวมอักเสบ 3. ฤทธิ์ต้านเชื้อโรค มีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียและเชื้อรา สามารถนำใช้ล้างแผล หรือใช้รักษาโรคผิวหนังได้บางชนิด 4. ฤทธิ์ลดไข้และแก้ปวด ใช้ต้มดื่ม ช่วยลดไข้ในกรณีไข้หวัดหรือไข้มาลาเรีย บรรเทาอาการปวดหัว ปวดท้อง และอาการอักเสบในร่างกาย และสุดท้าย ข้อควรระวัง หนอนตายหยากบางชนิดมีสารที่เป็นพิษ หากใช้ในปริมาณมากอาจส่งผลเสียต่อร่างกาย ไม่ควรใช้ในผู้หญิงตั้งครรภ์หรือผู้ที่มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับตับและไต โดยไม่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ควรใช้ในปริมาณที่เหมาะสมและศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสายพันธุ์ที่จะใช้ หนอนตายหยากเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์หลากหลาย ทั้งในการรักษาโรคและการกำจัดแมลง แต่ควรใช้อย่างถูกต้องเพื่อความปลอดภัยครับ ขอบคุณครับ